อ่านมาเล็กไม่ต้องอ่าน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 
สวัสดีครับ วันนี้ เป็นวันศุกร์สุดสัปดาห์นะครับ
เอา
วันนี้ หรือทุกวันวันศุกร์ทางโรงเรียนคำไฮวิทยา
เอามา
จะมีการจัดชั่วโมงโฮมรูม
เอากฐินคืออะไรครับ
นะครับ ของโรงเรียนของนักเรียนชั้นประถมศึกษาและมัธยมศึกษา
ไปใกล้
ปีนี้วันนี้ได้รับเกียรติจากท่านผู้อำนวยการโรงเรียนคำไฮวิทยา
ความหมาย
ท่านผู้อำนวยการบุญชมภูหัวไร่นะครับ เป็น วิทยากรอบรมในเรื่อง คุณธรรม จริยธรรม และการครองตน
ผ้าวิเศษที่พระพุทธเจ้าทรงอนุญาตแก่พระภิกษุสงฆ์
ครองคน การอยู่ในสังคม การอยู่ในคนหมู่มากนะครับ
เฉพาะกฐินกาลตามศัพท์แปลว่าไม้สะดึงคือกรอบไม้สำหรับ
วันนี้ ก็ได้รับเกียรติจากท่านผู้อำนวยการ
ขึงผ้าที่จะเย็บเป็นจีวร
บุญชมภูหัวไร่ครับ
ผ้าวิเศษที่พระพุทธเจ้าทรงอนุญาตแก่พระภิกษุสงฆ์เฉพาะกฐินตามศัพท์แปลว่าไม้สะดึง
โอเค เราทราบแล้วใช่ไหมครับว่ากฐิน คือ ตามศัพท์มันก็คือสะดึง รุ่นพวกเราเนี่ยไม่รู้จักสะดึงหรอก แต่รุ่นที่คุณครูเรียนเนี่ยผอ.เรียนเป็นนักเรียนเนี่ยเขาเรียกว่าสะดึงเป็นไม้กลมๆมีตัวนอกตัวในออกมาแล้วก็ตึงเสื้อ มาเล็กไม่ต้องอ่าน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  เอา เอาว่างอะไรหรอคนเก่งเหรอเอามา เอากฐินคืออะไรครับ เอาไปใกล้
กฐินหรือเย็บจะหรือไม้สะดึง ความหมายห้อง คือ ผ้าวิเศษที่พระพุทธเจ้าทรงอนุญาตแก่พระภิกษุสงฆ์ เฉพาะกฐินกาลตามศัพท์แปลว่าไม้สะดึงคือกรอบไม้สำหรับ ขึงผ้าที่จะเย็บเป็นจีวร ผ้าวิเศษที่พระพุทธเจ้าทรงอนุญาตแก่พระภิกษุสงฆ์เฉพาะกฐินตามศัพท์แปลว่าไม้สะดึง
โอเค เราทราบแล้วใช่ไหมครับว่ากฐิน คือ ตามศัพท์มันก็คือสะดึง รุ่นพวกเราเนี่ยไม่รู้จักสะดึงหรอก แต่รุ่นที่คุณครูเรียนเนี่ยผอ.เรียนเป็นนักเรียนเนี่ยเขาเรียกว่าสะดึงเป็นไม้กลมๆมีตัวนอกตัวในออกมาแล้วก็ตึงเสื้อ